รอน้องกลับนา นะครับสี่ผลงานเพลงนี้ฝากให้กับแม่ๆนะครับได้สนับสนุนด้วยกับ FC ของน้องนันทุกท่านทุกคนนะครับ FC ของน้องนันครับเดินทางมาถึงแล้วก็วันนี้นะครับเก้าอี้นะครับพอหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเดี๋ยวก็ถ้าหากไม่พอเดี๋ยวก็จะจัดหามาให้ใหม่วันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับนะแม่แหม่ม นะฮะ แล้วก็คุณแม่สมศรี นะฮะที่ติดต่อ ทีมงานของเรามารับใช้เครื่องเสียงเวทีนะฮะ ครับก็ฝากกันไว้นะครับมีงานหรือว่า จะจัดสังสรรค์หรือว่าจะ นำพาน้องนันไปแสดงที่ไหนนะครับก็ฝากทีมงานดนตรีแล้วก็เครื่องเสียงไว้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเวทีเล็กเวทีใหญ่เครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่วันนี้เรามาในรูปแบบของ เล็กๆนะครับนะมินิสำหรับกระเป๋านะครับนะ
<laughs> และอ่างให้ต้นนะ และอ่างตลอด <laughs> กำไรตลอด เอาเดินเถอะเดินเถอะธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะทั้ง39คน อย่าลืมนะคะขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ดานะคะ แชร์สาธารณะนะคะ แม่สวัสดีค่ะ มีเก้าอี้นั่งเปล่าคะเก้าอี้มีไหม เก้าอี้อ่ะ
เขากำลังไปเอาอยู่
อ๋อไปเอาอยู่งั้นรอแป๊บหนึ่งค่ะ ใช่ใช่ รอแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่นับเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ดา
สวัสดีค่ะแล้วแม่แซไปไหนคะเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำนะ
เดี๋ยวจะไปไหว้
เอาไปไหว้ไปไหว้ค่ะ
แม่ดารอเก้าอี้ค่ะ
อ๋อรอเก้าอี้โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทยอยมาเยอะแล้วค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีทานก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ค่ะ
เก้าอี้พอหรือเปล่าครับผมนะฮะ
ไม่พอค่ะไม่พอ
เก้าอี้เดี๋ยวมาเนาะเดี๋ยวมาเสริมจ้ะ ครับผมใจเย็นๆนะจ๊ะ FC น้องนันทุกท่านเลยจ้าใจเย็นๆนะเอ้ยแม่น่ารักทุกคนเลยครับผมนะ เป็นนักร้องหนุ่มหน้าใสนะครับเด็กดอยที่ตามหาฝันนะครับเป็นแชมป์ไมค์ทองคำนะครับน้องอนันต์นะครับอาศัยไผ่พนา
ขอขวดด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวไปไว้บนไปไว้ให้น้องนันด้วย
นะครับวันนี้
กำลังหิวพอดี
FC มากันหลายท่านด้วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยช่วยแจกหน่อย
นะฮะ งานประจำปีศาลเจ้าปุงเท่ากงนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ จรัญ 66/1 ครับผมนะซอยจรัญ 66/1 นะครับนะฮะ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับหากได้ยินเสียงนี้แล้วเรียนเชิญครับผมวันนี้เรานำพานักร้องรับเชิญนะครับนะฮะ น้องนันหรือว่าอนันต์ไมทองคำแล้วก็กระผมก้ามพรพิรมศิลป์นะครับนักร้องหมอทำขวัญนาคนะครับนะซึ่งอยู่ในทีมงานของคุณแม่สมศรี
สวัสดีค่ะ
นะครับของคุณแม่แหม่มนะครับนะฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับผม
Yes 20,000 บาท จะให้หาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้กำลังมีแขก เดี๋ยวฉันโทรกลับอีกทีนะ โทษนะครับ ใครจะจ่ายคุณก่อนครับ
เดี๋ยวฉันจ่ายของฉันก่อนละกัน ของฉันเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวฉันใช้แอปนี้จ่ายละกันนะ
เออแกฉันก็เพิ่งถอนเงินมาจากแอปที่แกใช้เหมือนกันเลยนะเนี่ย
นี่คุณใช้เงินกู้ออนไลน์อยู่เหรอครับโควต้าเงินดูถูกมากเลย
เดี๋ยวไปดูที่จอดรถก่อนนะคะพอไหมเอ่ย
เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์ม
ถ้าไม่พอเดี๋ยวมาบอกเจ้าภาพนะคะ มาบอกแม่สกลนสกลค่ะ อ๋อยังมีค่ะ มีค่ะด้านนู้นแหละเห็นไหม ว่างเยอะค่ะเป็นแนวยาวค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณป้าเงี้ยเคียงกับสามีมาถึงแล้วค่ะ ปลุงอะค่ะ จอดได้ค่ะแม่สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะจอดได้ค่ะไปไหนแล้วคะ ได้ค่ะจอดได้เขาเคลียร์กันแล้ว จอดชิดหน่อยค่ะจอดให้ชิดหน่อยก็พอค่ะ จอดให้ชิดหน่อยค่ะ ขอบคุณชาวบ้านที่เสียสละ เหรอคะติดเหรอคะ แม่ป้ามากำลังแบบเลิกงานแล้วค่ะแล้วก็โรงเรียนนักเรียนก็เลิกค่ะ เดี๋ยวเขาไปเอาเก้าอี้นะคะรอแป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
นี่คุณป้าก็ไปทุกงาน <laughs> น่ารักมากขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยว13 15คงไม่ได้ไปแล้วแม่ไม่ค่อยดี
ฮะ วันไหนคะ
เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับแม่ๆทุกท่านครับเดินทางมา
13 15 เนี่ยตั้งใจ
เหรอ
ถึงแล้วครับผมวัน
ว่าจะไปแม่
อ๋อแม่
นี้
อยู่อาทีไม่ค่อย
ไม่ค่อยดีใช่ไหม
รอสักครู่หนึ่งนะครับผม
ดีแล้ว น้องสาวโทรมาบอก
เก้าอี้
อายุเท่าไหร่คะ
กำลังจะหาเก้าอี้อยู่นะฮะ
โอ้ถึงว่านะ
นะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้
อายุมากแล้ว
สำหรับ FC ของน้องอนันต์อาศัยไพพนาว่าน้องนันไม้ทองคำนะครับแล้วก็นะครับวันนี้กระผมก็มาขอร่วมเปิดอัลบั้มนะครับ
เดี๋ยวรอพ่ออ๋อมานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ค่ะ
ชุดใหม่ นะครับงานเพลงศักดิ์ศรีรปภ
แต่ถ้ามืดไปก็ต้องขออนุญาต
นะครับผลงานเพลงสวยจัง
ถ่ายหมู่ก่อนนะคะก่อนที่มันจะมืดนะคะ
แล้วก็ สาวบ้านได นะครับและอีกงานเพลงหนึ่ง
ไม่รู้พ่ออ๋อถึงไหนแล้วนะคะ
รอน้องกลับนา
ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ
นะครับสี่ผลงานเพลงครับวันนี้มาร่วมด้วยกับน้องอนันต์อาศัยไพพนาครับไม้ทองคำ10นะครับฝากแม่แม่ FC นะครับไว้ร่วมด้วยช่วยกันเชียร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ไม่ทองคำ ไม่ทองคำ 6 ไม่ใช่ 10 บ้านไปบอกไม่ทองคำ6ไม่ใช่10เขาบอกไม่ทองคำ10บอกไม่ทองคำ6เดี๋ยวไปบอกเองค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปบอกเอง
แต่วันนี้เราอยู่กันที่งานประจำปีศาลเจ้าปุงเท่ากงนะครับซอยจรัญ 66/1 นะครับ
น้องนันนี่ไม้ทองคำ6ค่ะเป็นแชมป์นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ครับผมเรียนเชิญพี่น้องชาวบางพลัดและ FC น้องนันทุกท่านเลยครับนะซึ่งเป็นแชมป์ไมค์ทองคำ6นะครับนะ นักร้องหนุ่มหน้าใสเสียงดีครับผมนะ
ป้ายเลยค่ะ
FC มากมายเลยทีเดียว นะ ยังไงก็ขอฝากแม่ๆไว้เชียร์พรพิรมสื่อไว้ทุกคนนะแม่นะ <laughs> นะ เป็นนักร้องหมอทำขวัญครับผมผลงานเพลงมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะครับวันนี้ก็จะมาขอเปิดอัลบั้มนะครับให้กับแม่ๆได้ร่วมด้วยช่วยกันเชียร์กันนะครับ
นี่ค่ะ
ร่วมด้วยกับน้องอนันต์ไมค์ทองคำนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรอแป๊บนะเขาไม่เอาเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ ไปเอาเก้าอี้อยู่ใช่ไหมคะ
จ้า
โอเค
ครับไปเอาเก้าอี้ครับแม่จ๋ารอสักครู่หนึ่งนะ <laughs> นะวันนี้ FC ครับมากันเยอะเดี๋ยวรอสักครู่ครับเก้าอี้กำลังเดินทางมาครับผม
แล้วน้องแล้วลูกแล้วหลาน
เรามาในกันชุดเล็กๆนะครับนะชุดสบับกระเป๋าน่ารักน่ารักกันนะครับเรามีกันหลายขนาดนะฮะนะครับตามที่ FC ของน้องนันต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กๆนะครับชุดใหญ่ชุดกลางนะครับเรามีให้เลือกนะฮะเวที หลายๆขนาดระบบไฟแสงสีนะฮะ
ในซอยนี่เดี๋ยวพี่ถามเจ้าภาพอยู่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง ค่ะ